ไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะเจ้าหน้าที่พญาเสือเนี่ยบุกอาสมของฤาษีคนหนึ่งนะฮะในพื้นที่ของสุพรรณบุรีของเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะซากของสัตว์ป่าต่างๆ
ครับ
คนนี้ดังมากคนนี้ดังไม่ใช่ดังเฉพาะบ้านเราประเทศไทยดังถึงต่างประเทศด้วยเขาเป็นปลุกเสกเนี่ยลูกเขาเรียกลูกศิษย์ชาวจีน
ค่ะ
อืม
มากมายก่ายกองฮะแต่ว่ารอบนี้ได้รับรายงานว่าครอบครองซากสัตว์ป่าสัตว์สงวนเนี่ยมากมายเหลือเกินเป็นบ้านของนายไตรเวชอ้อมทองหรืออาจารย์คมเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองสุพรรณบุรีฮะเจอทั้งสัตว์เป็นๆเจอทั้งซากสัตว์ป่าสงวนซากสัตว์ป่าคุ้มครองเป็นๆคืออะไรนาคเล็กเล็บสั้นยังวิ่งอยู่เลยนาคเล็กเล็บสั้นเขาเลียงผาเขากวางหนังลิ้นรู้จักลิ้นไหมตัวที่มันมีเกล็ดเยอะๆ
อื้อฮือ ครับ
อืม
หนังลิ้นแล้วมีเกล็ดลิ้นเนี่ย200-300 ชิ้นกระดองเต่าหนังหมีควายหนังเสือไฟหนังเสือดาวหนังเสือดำนะฮะเดือยงูรู้จักเดือยงูป่ะ
อยู่ตรงไหนอะ
เขี้ยวมัน
เออ
เออ
เดือยงูเหลือมเจอหมดฮะตีนคืออุ้งตีนเสืออุ้งตีนหมีมีครบเลยนี่คืออาจารย์คมเขาบอกว่าทุกวันนี้ไม่แทบจะไม่ได้เปิดสำนักแล้วแต่ขายทางออนไลน์และลูกค้าเยอะมากชุดพญาเสือก็เลยแจ้งข้อกล่าวหานะฮะครอบครองซากสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ
โอ้โฮ
ทางอาจารย์คมเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นคนเก่งกล้าวิชาอาคมที่สุดคนหนึ่งของเมืองสุพรรณบุรีแต่คาถาเยอะขนาดไหนตอนนี้ก็โดนจับอยู่ดีครับ
ครับ อืม
พาคุณผู้ชมดูคดีของคุณลุงเฉาก๊วยกันหน่อยค่ะจำได้ไหมคะที่ว่าคุณลุงเนี่ย ก็มีเด็กมาช่วยนะลงทะเบียนแล้วก็ไปช่วยกดเงินให้ลุงด้วยแต่ปรากฏว่าตอนที่ให้เงิน 5,000 ที่ลุงได้น่ะให้คุณลุงเขาแค่1,000 เดียวแล้วตัวเองเก็บไป 4,000 ค่ะแม้ว่าภายหลังจะมีการคืนเงินกันเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมแต่ตำรวจเขาบอกว่าความผิดมันสำเร็จแล้วอ่ะคุณตั้งใจเอาเงินเขาไปนี่แล้ว ตอนนี้ถึงจะเอามาคืนแต่มันก็มีความผิดเกิดขึ้นแล้วค่ะคุณลุงตอนนี้ที่มาฟังเนี่ยนะคะคุณผู้ชมยังใจดีเอาเฉาก๊วยมาแจกอยู่เลยอะดูสิคือตัวเองได้รับเงินเยียวยามาครบแล้วก็เลยอยากจะแจกเฉาก๊วยคืนกลับไปให้คนที่ผ่านไปผ่านมาลุงบอกว่าลุงไม่ได้อยากจะเอาเรื่องใครเลยค่ะคุณลุงบุญไหลมอมขุนทศอายุ 71 ปีแล้วบอกว่าตอนนี้ลุงไม่ได้อยากจะเอาเรื่องใครแต่ว่าถ้ากฎหมายเนี่ยจะต้องดำเนินคดีเอาก็ว่ากันไปตามนั้นเพราะว่านายพัฒนาอายุ 21 ปีที่เป็นคนหลอกคุณลุงเนี่ย ถูกส่งศาลจังหวัดสีคิ้วไปเพื่อพิพากษาแล้วนะคะคุณผู้ชมซึ่งภายหลังมีการคืนเงินคุณลุงบอกว่าไม่ติดใจเอาเรื่องศาลท่านก็เมตตาเพราะว่าไม่เคยก่อเหตุมาก่อนเลยนี่เป็นครั้งแรกแล้วก็ให้การรับสารภาพด้วยถือว่าเป็นการให้การเป็นประโยชน์ค่ะลดโทษลงให้กึ่งหนึ่งเหลือ
ครับ
ปรับ 5,000 บาท แล้วก็จำคุกเป็นเวลา 3 เดือนในข้อหาลักทรัพย์ แต่ว่าทีนี้เนี่ยพอทั้งหมดทั้งมวลที่บอกคุณผู้ชมไปก็คือเหลือแค่รอลงอาญาอย่างเดียว
ครับ
ทางด้านบุคคลที่ก่อเหตุก็ยกมือไหว้ขอบคุณคุณลุงที่ไม่เอาเรื่องนะคะ ส่วนทางคุณแม่ก็บอกว่าวันนั้นน่ะแม่ไม่รู้เลยว่าลูกไปทำอะไรมาค่ะ รู้แค่ว่าลูกกลับมาเอาเงินมาให้แม่ 500 ยังคิดว่าลูกไปได้เงินมาจากเกม มารู้ทีหลังก็คือตำรวจเนี่ยมาถึงบ้านแล้ว จะมาจับลูกชายข้อหาไปเอาเงินของคุณลุงเขามา คุณแม่ก็เสียใจ แล้วก็คืนเงินไปแล้วด้วยนะคะ คนเป็นแม่ก็บอกว่าอยากจะกราบขอโทษสังคมแทนลูกด้วย ต่อจากนี้ไปแม่จะสั่งสอนลูกให้รู้ผิดชอบชั่วดีมากขึ้น แล้วก็ให้ปรับปรุงแก้ไขตัวเองค่ะ
ครับต่อกันที่เรื่องราวของคุณลุงอีกท่านหนึ่งครับคุณผู้ชมชีวิตเนี่ยรันทดจริงๆเพราะว่าตัวเองนั้นได้รับผลกระทบนะครับตกงานจากพิษโควิด -19 เคยทำงานก่อสร้างอยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่มีงานไม่มีรายได้และยังต้องเลี้ยงดูลูกสาวที่พิการด้วยครับ ไปโพสต์ขอความช่วยเหลือไว้ในกลุ่มนะครับ Facebook เป็นกลุ่ม World Wide Web เราไม่ทิ้งกันคุณลุงท่านนี้ชื่อว่าลุงสุรินทร์ชัยสิทธิ์ครับบอกว่าตัวเองไม่รับเงินเยียวยา 5,000 เพราะว่าเป็นแรงงานในภาคก่อสร้างนะครับแต่ต่อมาถูกเลิกจ้างไม่รู้จะทำยังไงแล้วคุณลุงเนี่ยลงรูปลูกสาวไม่ใส่กางเกงมีจานใส่ข้าวเหนียวกับข้าวเนี่ยเป็นแมลงครับข้อความเขียนไว้ว่าช่วยได้ไหมมีอาชีพก่อสร้างตกงานเลี้ยงลูกพิการไม่มีเงินซื้อข้าวกินโพสต์ไว้ตอนประมาณ1 ทุ่มทีนี้พอโพสต์ไปเสร็จปุ๊บก็มีคนเสนอตัวช่วยเหลือนะครับขอเลขที่บัญชีโอนเงินบริจาคให้แต่ว่าหลายคนก็มีตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าพื้นบ้านก็ดูดีนี่นา เป็นการแอบอ้างหรือเปล่านะครับทีนี้ชาวเน็ตหลายคนก็เข้ามายืนยันบอกว่าเรื่องของคุณลุงเนี่ยเป็นเรื่องจริงมีคน วิดีโอคอลไปกับคุณลุงแล้วนะครับแล้วก็พบว่าคุณลุงอาศัยอยู่กับคุณแม่แล้วก็ลูกสาวส่วนที่เห็นว่าลูกสาวไม่ใส่กางเกงเนี่ยเป็นเพราะว่าเธอฉี่บ่อยครับไม่มีผ้าอ้อมจะเปลี่ยนทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าใครไม่สะดวกจะบริจาคเงินจะบริจาคเป็นผ้าอ้อมเป็นอาหารแทนก็ได้ผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งติดต่อกับคุณลุงก็โพสต์ขอปิดยอดบริจาคเดี๋ยวจะให้คุณลุงมาอัปเดตยอดเงินอีกครั้งเพราะว่าคืนเดียวมีคนเข้าไปบริจาคเยอะพอสมควรแต่ว่าเรื่องดราม่าที่เกิดจากโพสต์ของคุณลุงก็เยอะเช่นกันครับ
ครับ พักกันครู่เดียวฮะช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะเป็นเหตุการณ์สุดสลดสยดสยองขวัญจริงๆนะครับคุณพ่อคนหนึ่งเนี่ยคลุ้มคลั่งมากใช้สากกระเบือฟาดหน้าลูกจนตายคาที่ครับ
สถานพยาบาลหลายแห่งในประเทศไทยกำลังประสบปัญหาขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA จึงจัดโครงการ PEA สนับสนุนครุภัณฑ์ทางการแพทย์ โรงพยาบาลจำนวน 77 แห่ง เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก โดยสนับสนุนงบประมาณการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ที่จำเป็น แก่โรงพยาบาล ผ่านกระทรวงสาธารณสุขจำนวน 77 แห่ง โรงพยาบาลละ 10 ล้านบาท การขาดอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็เหมือนขาดโอกาสช่วยชีวิตผู้ป่วย โครงการนี้จึงถือเป็นการให้ที่ยกระดับมาตรฐาน การบริการด้านสุขภาพอนามัย และเพิ่มขีดความสามารถโรงพยาบาลรัฐ ให้พร้อมเป็นที่พึ่งของประชาชนในยามเจ็บไข้ สามารถรองรับการให้บริการตามความคาดหวังได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทั่วถึงและเท่าเทียมกัน
โปรช็อปลดราคายิ่งใหญ่กว่าเดิม เราขยายความคุ้มที่ Tesco Lotus ทุกสาขากว่า 2,000 แห่งใกล้บ้านคุณ ช่วยเหลือคนไทยรับส่วนลดทันที 100 บาท ถึง 19 เมษายน